เขาบอกว่ารักนะรักนะ
君の虜になってรักแรกของแท้จริงเป็นอย่างไร
ดีไซน์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เลยวันนี้เกลลี่มากับเพื่อนๆใช่ไหมลูก
ใช่
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่วัดร้อง
วัดวัดอยู่ที่คาเฟ่
วัด เอ่อ ร้องธาตุ
ร้องทานรวงข้าว เมื่อกี้เขาอ่านว่าอะไรนะ
ร้องธาตุร้องธาตุวัดร้องธาตุ
อะไรนะ ร้องทาน ร้องทานรวงข้าวไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะทุกคนวันนี้เกลลี่มากับใครคะชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อวายุครับชื่อโน้ตครับ
อ่าวายุกับน้องอะไร น้องโน้ตโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปทางด้านในกันเลยวันนี้เรานัดใครมาพี่เกล
นัดน้องดิชาย
นัดน้องดีไซน์มาด้วยกับแม่กุ้งนะคะนี่เรามากันคาเฟ่นี้โอ้โหทางเข้าเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะที่นี่เป็นธรรมชาติมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันว่ามีอะไรบ้างนะ นี่อะไรคะเขินเหรอคะอุ้ยวันนี้เขามีคู่จิ้น
โหนอะไรคะ
<laughs> เขามีคู่จิ้นหรือเปล่าวันนี้เปิดตัวคู่จิ้นกันเลยหรือเปล่า <laughs> นี่ทุกคนบรรยากาศมันจะเป็นแบบนี้นะมันเป็นแบบว่าทุ่งนา สวยมากบรรยากาศดีมากแล้วเขาบอกว่าร้านนี้เขาทำโซนใหม่มีของเล่นให้เด็กๆเล่นด้วยเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆเข้าไปด้านในนะ ป้าเดี๋ยวเราไปรอน้องดีไซน์กับแม่กุ้งกันก่อนนะคะอุ้ยจุดนี้มีชิงช้าด้วยไหนลองนั่งชิงช้าสิสามคนสามคน นั่งชิงช้าสามคนก่อน <laughs> แย่งน้องโน้ต อ่านี่โอ้โห ตอนนี้เย็นมากเลยนะคะทุกคนอุ้ยเขามีจุดถ่ายรูปให้เราเดินลงไปด้วยนะพี่เกล
ถ่ายรูปดีกว่า
เออดูสิทางนู้นเขาจะเป็นแบบว่าจักรยานอะไรแบบนี้นะคะทุกคนมันก็จะเป็นแบบว่ามุมถ่ายรูปมุมหนองน้ำอะไรอย่างนี้นะนี่เราสามารถลงไปถ่ายรูปได้นะคะบรรยากาศคือดีมากวันนี้เรามาในวันที่แดดไม่ออก แดดแบบว่ามืดครึ้มฝนนะ ไปเดี๋ยวเราจะไปทางไหนกันดีเราจะขึ้นไปสั่งอาหารก่อนหรือว่าเราจะลงไปก่อน
อยากมีคู่จิ้นอ่ะแม่
อยากมีคู่จิ้นอุ้ยตายแล้ววายุจัดไปลูกเกลลี่อยากมีคู่จิ้น <laughs> อ่ะใครเกิดก่อนสองคนที่ใครเกิดก่อนวายุเกิดพศอะไรลูก
สองห้า
สองห้าห้าห้าหรือเปล่า
สองห้า
โอเคเดือนไหนครับ
เดือนมีนาวันที่สิบสองค่ะวันอังคารค่ะ
ว้า ยเขารู้ไปอีกเขารู้ไปอีกอ่ะอ่ะงั้นก็แสดงว่าวายุเป็นพี่เกลลี่เป็นน้องแกว่งชิงช้าให้น้องหน่อย <laughs> เธอบอกว่าน้องอยากมีคู่จิ้นนะทุกคนอ่ะแกว่งแกว่งเดี๋ยวเราไปใส่เพลงหวาน
รักแรกของแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่
ๆ เขินโน้ตเขินโน้ตบอกว่าจะมาแย่งวายุฉันไม่ได้นะ
ยา
<laughs> ไปเด็กๆหิวกันหรือยังคะ
หิวแล้วแล้วค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเดินเล่นนะคะไปสั่งอาหารกันไปเลยเก็บน้ำด้วยไป
นั่งโต๊ะไหน
นั่งโต๊ะไหนดีเราจะอยู่ข้างบนหรือว่าเราจะอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างบนข้างบนข้างห้องแอร์
ห้องแอร์มันน่าจะมีคนนะลูก
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเหรอ
เราถ่ายคลิปได้
เฮ้ยแต่มันมีข้างบนด้วยนะลูกข้างบนเราต้องขึ้นทางไหนอ่ะหุ้ยเราต้องฝ่าด่านน้ำควันนั้นไปนะทุกคนไอ้น้ำอ่ะแล้วเราก็ถึงจะขึ้นไปด้านบนได้ นี่เขาบอกว่ารักนะรักนะ เอาป่ะป่ะป่ะเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันไปสั่งอาหารกัน
กินเยอะๆเลย
เออบอกคุณแม่ก่อนบอกคุณแม่ก่อนว่าเราจะไปสั่งอาหารคุณแม่นั่งรอทางโน้นนะน้องวายุคุณแม่มารับแล้วค่ะ
เออแบบต่างคนต่างมีน้องเกาหลีก็มีน้องชื่อธันวาแล้วก็
เออ
เออน้องชื่อสายฟ้าใช่ไหมวะ ไม่ตอบ ไม่ตอบ
จบตรงนี้ก็คงจะดีกว่า
บอกคุณแม่ก่อนเดี๋ยวไปสั่งอาหารก่อน
ไว้โดนลงไป
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราเข้ามานั่งในห้องแอร์นะคะทุกคนค่ะนี่เราได้โต๊ะแล้วนะคะแล้วเราก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเด็กๆทานอะไรนะคะ
จะดูแลเธอคนเดียวตลอดไป จะคอยเคียงข้างไม่ว่าเธออยู่ที่ใด
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ได้กับข้าวมาแล้วนะคะได้มาจนเราทานหมดแล้วเกลลี่อร่อยไหมคะวันนี้สั่งอะไรมากินคะลูก
ผัดกะเพรา
นี่เกลลี่สั่งผัดกะเพรามานะทุกคนแต่ว่ามันหมดแล้วนะ อร่อยไหมคะน้องโน้ตอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยวายุอร่อยไหมครับอร่อยครับโอเคโอเค ดีไซน์สวัสดีค่ะ <laughs> ดีไซน์มาแล้วนะวันนี้เราเจอกันนะคะทุกคน อันนี้ค่ะทุกคนตอนนี้เราทานข้าวเสร็จแล้วนะ <laughs> ปะโอ้โหไอ้น้ำเยอะมากเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อพี่เกล
ไปถ่ายคลิป
อ่าไปถ่ายคลิปด้านบนใช่ไหมไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรอีกหุยระวังลื่นระวังลื่นอ๋อเห็ด
อะไรอ่ะ
เอาไปไปไประวังลื่นนะระวังลื่นนะ นี่นะคะทุกคนเกิดเหตุอะไรลูกเลือดดำดาวไหลใช่ไหมเมื่อกี้เกลลี่นะคะเขาล้มล้มใช่ไหมลูกนี่ตูดกระแทก <laughs> เปื้อนหมดเลย ตอนนี้หายยังคะ
หายแล้ว
หายแล้วไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อเพราะตอนนี้เสื้อเลอะหมดเลย มีคราบด้วยอ่ะไปเปลี่ยนเสื้อ อ่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเกลลี่เปลี่ยนเสื้อมาแล้วใช่ไหมลูก
ใช่
โอเคไปเราเดินขึ้นไปข้างบนกันว่ามันมีอะไรบ้างนะ ไป
ตั้งเลย อะไร
อ่ะแกว่งแกว่ง อะไรอ่ะ
ไหน
<laughs> มันเป็นอะไรคะพี่เกล
โอ๊ย
<laughs>
君の虜になってし
อืด เอ้าทุกคนมันเป็นอย่างนี้
มันเป็นอยู่แล้ว
รูโบเบ รูโบเบเลยเราต้องห้ามนั่งไงเอาเขารู้ไหมเนี่ยว่าที่มันพังแล้วแล้วก็จะปิดคลิปไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็พาเด็กๆนะคะมาที่ร้องทานรวงข้าวอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
สำหรับคลิปนี้แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ร้านค้า
โอเควันนี้เกลลี่จะเลี้ยงขนมเพื่อนๆใช่ไหมลูกทางด้านข้างหน้านะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแกล้งกันอีกแล้วอันนี้เป็นคู่กัดนะทุกคนไม่ใช่คู่จิ้นนะคู่กัด สวัสดีค่ะ นี่เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปร้านค้า
โอเควันนี้เกลลี่จะเลี้ยงขนมเพื่อนๆใช่ไหมลูก <laughs> เลี้ยงไหม
หนึ่งบาทไม่มีตังค์เลยค่ะ
โอ้ยโอเคไปเดี๋ยวเราจะไปร้านค้ากันนะคะทุกคนวันนี้เรามาถ่ายละครสั้นกันเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเลี้ยงขนมนะทางด้านข้างหน้านะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแกล้งกันอีกแล้วอันนี้เป็นคู่กัดนะทุกคนไม่ใช่คู่จิ้นนะคู่กัดคู่กัดประจำช่องนะคะ ป้าเดี๋ยวเราจะไปซ้ายหรือขวา
ต้องไป
โอ้ยรู้แล้วว่าตรงไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าถึงแยกเราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเร็ว
ขวา
ซ้าย
ซ้ายหรือขวา
ขวา
เฮ้ยมีไอติมผ่านมาด้วย หวานเจี๊ยบแต่เราไม่ได้แวะนะทุกคน <laughs> อ่าเดี๋ยวเราจะไปร้านค้ากันร้านค้าใหญ่อยู่ขวามือนะเล็กอยู่ซ้ายมือนะคะ
ส่วนร้านหมาอยู่นาน
เออส่วนร้านหมาพี่ไม่จะซื้ออะไรร้านหมา
ซื้อ
เพดิกี
อยากกินอะไร
ไอติมต้องอยู่ฝั่งร้านนู้นใช่ไหมลูก
อ่ะ
ไม่รู้
ใช่ไหม
อ่ะ
โอเคไปงั้นเลี้ยวขวาเด็กๆเลี้ยวขวาลูก ไปค่ะตอนนี้เรากำลังเดินมาแล้วนะคะเลี้ยวขวามาแล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าร้านใหญ่จะเปิดหรือเปล่านะ เฮ้ยมันเปิดหรือมันปิดพี่แก้ว
รู้สึกเหม็นๆอะไรไม่รู้อะ
โอ้จริงดิแม่ก็ได้กินเหมือนกันตอนเนี้ยทุกคนได้กินไหม
เห็นกล่องรองเท้าไหมนะ
มันจะได้กลิ่นได้ยังไงล่ะ
อ่ะเดี๋ยวริมๆนะลูกนะ เปิดหรือไม่เปิดเปิดหรือไม่เปิด
เปิด
นี่ประตูเปิดเปิด
รู้ซื้อบ่อย
เปิดไหม
เปิด
โอเคเดี๋ยวเตรียมตัวข้ามถนนนะ ข้ามไปเลย ไปแล้ววิ่งไม่รอคนแก่ <laughs>
นี่ทำไม
ต้องรีบสิเดี๋ยวของหมด
โอ้โห
โอ้ย
ไปกันหมด
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูไปดูไปดูกันนะคะว่าเด็กๆจะเลือกอะไร แช่เดนนี่ก็คือร้านค้าที่เรามาซื้อประจำ <laughs> พี่ไม้จะเหมาหมดเลยเหรอ <laughs> อ่ะเลือกได้เลยอุ้ยมีไอติมด้วยเหรอลูก มีไอติมอะไรดีนะ
อยากซื้อของเล่นอ่ะ
ของเล่นอะไรคะเอาเด็กๆกินอะไรลูกกินน้ำซื้อน้ำเลยมีไอติมด้วยนะ ไอติมมีหลายแบบมากเลย
เอาแช่ไว้ก่อน
ไม่ถือออกมาเลยค่ะถือออกมาเลยเราเปิดแล้วโอเค หลายแบบมากไอติมเอาน้ำอีกไหมเอาน้ำเปล่าให้แม่ขวดนึงลูก พี่ไม้เอาน้ำเปล่าโอเคไปเลือกเลย ขนมอยู่ซ้ายมือไปไหมลูกไปดูขนมไหม อ่าใครจะเอาขนมไปเลือกขนมเลยอยู่ฝั่งโน้นลูก พี่ไม้เลือกน้ำอยู่นะคะตอนนี้ อ้าว ไปดูกันว่าเด็กๆจะเลือกขนมอะไร เอาอะไรดีเอาอะไรดี มีหลายอย่างมาก
อะไรอ่ะ
อันนั้นมันเป็นอุ้ยของโปรด
เอาไหม
เอาเอาเอามันคือแบบว่าลูกอมซ่าๆเปรี้ยวๆอ่ะลูกมันจะเป็นรสน้ำเขียวน้ำแดงน้ำโค้กน้ำสไปซ์อะไรประมาณนี้
เอาเอาโค้กเยอะสุด
อุ้ยแต่ก่อนแม่ชอบมากเลยนะแม่กินจนแม่ฟันผุอ่ะ
เหรอ
อ่ะเอาไหนอีกอุ้ยมันมีลูกอมหลายแบบแต่ว่าเด็กๆทานแล้วต้องแปรงฟันด้วยนะคะ
นี่เลยเหรอ
ตอนนี้เกลลี่เขาจะเอาไปสิบเม็ดนะคะเอารวมให้หมดเลยนะลูกนะเอารวมสีเลยโอเค อ่ะวายุกับโน้ตเอาอะไรครับโอ้เยลลี่พิซซ่าเหรอโน้ตเอาอะไรลูก โอเคหยิบเลยเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
แรกเดียว
ล่าเทียวพี่แต่ก่อนพี่ไม่ชอบไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อตอนนี้ไม่ชอบละ
ใช่
<laughs> กินเบื่อดิใช่ไหมเออป่ะโอเคพร้อมยังไปจ่ายตังค์เอาก็ให้ไม้เหลือคนเดียวแล้วนะให้ไม้เหลือคนเดียวแล้ว
ยังยังไม่ได้ซื้อเลย
เนี่ยกินอะไรไหมพี่ไม้อ่ะโรตีกรอบไหมอุ้ยโรตีกรอบก็มีเฮ้ยอันนี้หรือเปล่าที่วันนั้นพี่ซื้อไปอ่ะ
ใช่ เอา
อร่อยอร่อยอร่อยเอากินด้วยกันก็ได้นะ ไป เอาไหนอีกอันไหนก็เลือกมาเอาไปจ่ายตังค์
หมดเลย
โอเคตอนนี้พร้อมแล้วเรารอจ่ายตังค์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งหมดนี้เท่าไหร่ ให้ทายเท่าไหร่ให้ทาย
ร้อยห้าสิบเอ้ยไม่ใช่
อ่า
ประมาณร้อยยี่สิบ
อ่าร้อยยี่สิบพี่เกียร์ร้อยยี่สิบ
ถึงร้อยสามสิบ
อ่าร้อยยี่สิบนะอ่าวายุว่าเท่าไหร่
ร้อย สามสิบ
ร้อยสามสิบโน้ต
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบอ่าร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบอันนี้ล่ะ
ถามด้วยถามด้วย ถามด้วย ไม่คิด
ไม่ <laughs> อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันทุกคนว่าใครจะทายใกล้เคียงที่สุด อ่าตอนนี้คิดเสร็จแล้วเท่าไหร่นะคะ
ร้อยสิบเอ็ดบาทค่ะ
ร้อยสิบเอ็ดบาทใครใกล้เคียงสุดเกลลี่ <laughs> เออคิดยังไงก็ไม่รู้เหรอโอเคอ่าจ่ายตังค์เลยลูกจ่ายตังค์เลย
คิดยังไง ก็เก่งคณิตศาสตร์ไง
เดามั่วเดามั่วเดามั่ว
เออเดามั่วไงเดามั่วไง
เพราะไม่ใช่
<laughs> อ่าโอเคตอนนี้ได้ขนมมาแล้ว อุ้ยมายุถือน้ำหนักไหมมายุหนักไหมโอเคได้เนาะ ไป ตอนนี้พี่ใหม่กับแม่หนึ่งนั่งรอเราอยู่นะคะ โอเคค่ะทุกคนแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ไปซื้อน้ำปั่นซื้อขนมมาเรียบร้อยแล้วนะ โอเคพี่เกไปคลิปให้หน่อยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลืมงานก่อน
ขอลืมยาไปก่อน <laughs> เอาใหม่หนึ่งสองสาม
สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะบ๊ายบาย